เปิด 10 อันดับจังหวัดที่มีค่าครองชีพถูกและแพงที่สุดในภาคอีสาน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสำรวจ 10 อันดับ จังหวัดที่มีค่าครองชีพถูกและแพงที่สุดในภาคอีสาน พร้อมดูว่าจังหวัดไหนที่กระเป๋าสตางค์ของคุณจะชอบมากที่สุด และจังหวัดไหนที่ต้องวางแผนการเงินให้ดี และจะมีจังหวัดไหนที่คุณคิดว่าติดโผหรือไม่ ตามมาดูกันเลยค่ะ โดยข้อมูลดังกล่าวถูกแชร์โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ ว่าด้วยข้อมูลค่าครองชีพเป็นข้อมูลค่าใช้จ่าย เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนอีสานช่วงปี 2565 มาดูกันเลยค่ะว่าจังหวัดไหนจะมีค่าครองชีพถูกและแพงที่สุด 10 อันดับจังหวัดที่มีค่าครองชีพถูกที่สุดในภาคอีสาน 1. ศรีสะเกษ 14,492 บาทต่อเดือน 2. กาฬสินธุ์ 15,802 บาทต่อเดือน 3. มหาสารคาม 16,974 บาทต่อเดือน 4. สกลนคร 17,236 บาทต่อเดือน 5. ขอนแก่น 17,343 บาทต่อเดือน 6. ชัยภูมิ 17,679 บาทต่อเดือน 7. สุรินทร์ 18,213 บาทต่อเดือน 8. นครพนม 18,313 บาทต่อเดือน 9. บุรีรัมย์ 18,434 บาทต่อเดือน 10. ยโสธร 18,623 บาทต่อเดือน และ 10 อันดับ จังหวัดที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในภาคอีสาน อันดับ 1 นครราชสีมา 21,434 บาทต่อเดือน 2. บึงกาฬ 20,785 บาทต่อเดือน 3. หนองคาย 20,684 บาทต่อเดือน 4. อุดรธานี 20,039 บาทต่อเดือน 5. อุบลราชธานี 19,142 บาทต่อเดือน 6. หนองบัวลำภู 19,011 บาทต่อเดือน 7 ร้อยเอ็ด 18,756 บาทต่อเดือน 8. มุกดาหาร 18,730 บาทต่อเดือน 9. อำนาจเจริญ 18,700 บาท และ 10 เลย 18,695 บาทต่อเดือน ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุกคอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ